วิธีการทำพริกดอง เครื่องเคียงตัดเลี่ยน พริกชี้ฟ้าเขียวเม็ดใหญ่ เลือกลูกอ่อนสดใหม่นะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวใหญ่หกลูกประมาณแปดสิบกรัมค่ะ คนเอาเม็ดออกเล็กน้อยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ทั่วพริกค่ะ บรรจุลงในขวดโหลแก้ว ใช้ช้อนกดลงให้แน่น เทน้ำส้มสายชูลงไปดองพริกให้ท่วมค่ะ ปิดฝาให้สนิท ดองไว้ในอุณหภูมิห้อง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ก็นำออกมารับประทานได้แล้วค่ะ นำมาทานเป็นเครื่องเคียงตัดเลี่ยน ใส่ลงในก๋วยเตี๋ยว ปรุงรสให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ พริกดองมีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม